สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นจ้า ยังไม่นอนกันเลย ยังไม่ทันนอนจ้า พอดีวันนี้ วันนี้วันหยุดสามี สามีให้กินข้าวด้วย ไม่ได้ทำกับข้าวหรอกทำสเต็กกิน แต่นี้กินกินไป สเต็กก็ชิ้นเล็ก ชิ้นนิดเดียวมันก็ไม่อิ่ม ทีนี้กินไปแล้วทีนี้มือไม้สั่น ก็เลยมาตำมะละกอกิน <laughs> กินไปแล้วทีนี้มือไม้สั่น อยากจะของเปรี้ยวอยากจะกินของเผ็ดๆเปรี้ยวๆจ้ะเพราะกินสเต็กเข้าไป เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยที่จริงว่าจะจะทำกินพรุ่งนี้แหละเนี่ยมะละกอเนี่ย พอดีลูกสาวเลิกงานก็เลยตำมะละกอตำไทยให้ครกหนึ่งแล้ว ก็มันเหลือหน่อยนึงกะว่าพรุ่งนี้จะกินนั่นแหละ แต่ทีนี้ ไม่ไหวแล้วไม่กินถ้าไม่กินมานอนไม่หลับพี่น้อง <laughs> ไม่กินนอนไม่หลับจ้า มือไม้สั่นน่ะ กินสเต็กเข้าไปมือไม้สั่น <laughs> ทำสเต็กกิน ทำเองกินเองนี่แหละ ก็เลยมาตำส้มตำกินพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหล มือไม้สั่นตำตำปลาร้า ใส่มะเขือไปด้วยสองลูก กินกับขนมจีนเนี่ย ขนมจีนเหลืออยู่สองจับเนี่ย กะว่าจะยักไว้กินพรุ่งนี้ไง ที่ทำให้ลูกแล้วมันเหลือ ทีนี้ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วกลัวจะนอนไม่หลับพี่น้อง <laughs> กลัวนอนไม่หลับไม่ใช่อะไรเราก็เลยมาตำมะละกอกิน ถ้าไม่กินนะนอนไม่หลับแน่ๆเลยเนี่ย โหระพา ตามบ้านนอกที่อยู่บ้านนอกอะนะตำมะละกอ ตำมะละกอกินกินกับใบขิงอ่อนจ้ะ อร่อยเข้ากัน ใบขิงอ่อนน่ะ มันจะหอม เป็นคนชอบกิน ตำส้มตำกินแล้วพรุ่งนี้ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะ <laughs> พรุ่งนี้จะกินอะไรอะเนี่ย กินส้มตำไปแล้ว มะกอไม่เยอะหรอกมะกอนิดเดียวเนี่ย ซื้อมาลูกเล็ก ซื้อมาให้ลูกสาวนี่แหละ ลูกสาวเลิกงานจะมากิน กลัวนอนไม่หลับมือไม้สั่นพี่น้องอยากจะกินส้มตำ ใจหวิวหวิวว่าไงไม่รู้ ไปนอนแล้วตะกี้เนี้ยไปนอนแล้วแหละ ไงไม่รู้ไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจหวิวหวิวมือไม้สั่น จะกินมะละกอกินไอ้เปรี้ยวๆเผ็ดเนี่ย มันจะได้หายพี่น้อง คอยกินสเต็กไป <laughs> ทำกินสเต็กไปแล้วทีนี้มัน ชิ้นหนึ่งนั่นแหละมันไม่เยอะหรอกชิ้นหนึ่งนั่นน่ะ กินมันก็ไม่อิ่มหรอกจ้ะ กินมันก็ไม่อิ่มหรอกทีนี้กินกินไปแล้วมันนั่นไง อย่างว่า พรุ่งนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะ กินส้มตำไปแล้วไม่มีอาหารพรุ่งนี้ละ วันนี้ไปซื้อของไทยมาแล้วกับข้าวอ่ะมีแต่มันตัวเองไม่ได้กิน จะเก็บไว้ทำทำกับข้าวใส่บาตรจ้า กับข้าวอ่ะมีแต่ว่าไม่กิน ไม่ทำกินจะเอาไว้ใส่บาตร ไม่ใช่อะไรหรอก ซื้อหน่อไม้ซื้ออะไรมา กินก่อนมันสิตายเจ้า <laughs> มีความรู้สึกว่ามันสิตาย มือไม้สั่นเจ้า อยู่ไม่เป็นสุข นอนก็นอนไม่หลับ ตำใส่มะเขือไปด้วย ตำกล้วยเนาะใส่มะเขือไปด้วย ตำกล้วยดิบ โอ้ย ส่วงละบัดที่นี่ หลายคนก็เป็นนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะก้อยคนเดียว หลายคนออกไปกินข้าวข้างนอก ไปกินอาหารฝรั่งไปกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ กลับมาก็ต้องไปพ้นส้มตำ ถ้าไม่มันมันมันขาดไม่ได้อะของเปรี้ยวของเผ็ดอะ ถ้าไม่กินแล้วมือไม้สั่นมัน ใจหวิวหวิวยังไงไม่รู้ นอนก็นอนไม่หลับพี่น้อง 冇晒氣力啊！想食ส้มตำ 食咗สเต็ก 想食酸辣嘢，嗰咪就瞓瞓唔到覺噶啦。唉，食咗牛扒，食咗要搵酸辣嘢食，如果咪瞓唔着覺啊，心囉囉攣攣。木瓜沙律，食咗會安樂啲啊！
唔笑咩啊？ผัวค่อยยิ้ม <laughs> หัวเราะ 食咗聽日都唔知食乜啦，諗住留返聽日食啊嘛。聽日我又冇餸食咯。攞誒，幫我攞蘇打一罐蘇打嚟啊！攞攞一罐蘇打俾我。嗯，กินหมดพี่น้อง โซดา โซดา ไม่ใช่เบียร์หรอกโซดา กินเหล้ากินเบียร์ไม่ได้จ้ะ หมอห้ามกินเหล้ากินเบียร์ กินเป็นไม่ใช่กินไม่เป็น กินเป็น หมอห้ามกินเหล้ากินเบียร์ กินยาอยู่ กินยาประจำอยู่ คนที่กินยาเขาก็ห้ามกินกินเหล้ากินเบียร์อยู่แล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ ก็กินไม่ได้อยู่ดี <laughs> กินไม่ได้อยู่ดีแหละ เหล้าเบียร์ เราไม่ใช่คนกินเหล้ากินเบียร์เนาะ เหล้าที่บ้านก็มีไวน์ก็มีอะไรก็มี วิสกี้ก็มี ที่บ้านนะนะ มีมีบรั่นดี มีวิสกี้ มีไวน์มีเบียร์ ที่บ้านน่ะนะ ลูกสาวกิน ลูกสาวก็กิน ลูกสาวกินเหล้ากินเบียร์จ้ะลูกสาว เออ แต่ไม่เขาไม่ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันกินแบบนั้นไง ไม่กินแบบให้เมาสเปะสปะอย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น เขากินเบียร์เขากินแค่กระป๋องเดียว กินเบียร์นะ กินไวน์เขาก็กินแค่นิดเดียวเอง ใส่แก้วกินนิดเดียวประมาณสักเกือบครึ่งแก้ว ใช่ไหมล่ะเขากินแบบนี้เขาไม่ได้กินว่า ตะบี้ตะบันกินที่ไหนแล้วกินให้มันเมาก็ไม่ใช่ว่ากินแบบนั้น ก็ลูกสาวเนี่ย เขาไปงานสังสรรค์บ่อย เขาไปพบปะผู้คนเขาเข้างานสังคมบ่อย ทีนี้เขาต้องกินเหล้ากินเบียร์เป็นใช่ไหมล่ะเข้างานสังคมอ่ะ แต่เขาไม่กินจนเมาอะไรอะ เมาจนสเปะสปะแบบนั้นไม่ใช่ อืม กินหมดแล้วพี่น้องไม่มีมะละกอละ พรุ่งนี้ไม่มีอาหารแล้วนะพรุ่งนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรพี่น้องดูแล้วนะ อืมกินโหระพาหมดพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ เป็นโหระพา อืมกินอีกคำหนึ่ง แต่กินโหระพาให้หมด ซื้อมาก็แพงพี่น้องโหระพา อืม กินแล้วเนี่ยใบโหระพาดีกินแล้วมันทำให้คอนะโล่งแล้วจมูกก็โล่ง โหระพามันขับเสมหะพี่น้อง ขับเสมหะทำให้โล่งคอ กินน้ำตกเนาะ โหระพาเออ นานนะไม่ได้กินน้ำตกนะ หรือพรุ่งนี้จะทำน้ำตกกิน ทำแบบเอาไปย่าง เอาไปเข้าตู้อบ แล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะ แล้วแกล้มกับผักเนาะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะกินได้จะสักพัก สักพักจะไปหลับไปนอน ไปแล้วพี่น้องที่นี่จ้าบ๊ายบายจ้า